ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น เอ่อ เรื่องราวเกี่ยวกับงานที่เราจะต้องทำส่ง ดรวิวัฒน์นะครับ เป็นงาน เอ อาร์ นะครับที่ทำจากทำด้วยโปรแกรม Ameri นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราเตรียมโฟลเดอร์ โปรแกรม Ameri นะครับมาวางไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับง่ายดีนะครับ ตอนนี้ผมก๊อปมาวางไว้แล้ว แล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อ โฟลเดอร์ไปแล้วนะครับ เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แล้วแต่ นะครับ เสร็จแล้วก็ทำ shortcut สำหรับเปิดโปรแกรมนะครับ วิธีทำก็เข้าไปใน โฟลเดอร์ Ameri นะครับ เสร็จแล้วเข้าไปในโฟลเดอร์ bin นะครับ เสร็จแล้วก็จะเห็นไฟล์ Ameri วี หนึ่ง dot bat นะครับ ต้องใช้ตัวนี้ คลิกขวาแล้วก็ send to shortcut นะครับ desktop ไป นะผมทำไปแล้วผมก็ ปิดไปก่อนนะครับ จะได้ shortcut มา เสร็จแล้วเราก็เตรียมโฟลเดอร์นะครับนะสร้างโฟลเดอร์สำหรับเก็บงานสำคัญต่างๆนะครับใน Ameri นะครับ แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ Ameri นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ Data นะครับ เสร็จแล้วก็จากนั้นก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับสำหรับเก็บงาน นะครับ ผมสร้างขึ้นมาสองโฟลเดอร์นะครับ ก็คือโฟลเดอร์ my สาม ดี เอส นะครับ เอาไว้เก็บภาพ สาม ดี นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ my marker นะครับ เอาไว้เก็บภาพ marker ของเรานะครับ สร้างขึ้นมาสองโฟลเดอร์ นะครับ ก็อันนี้ผมสร้างไว้แล้วนะครับ เราข้ามขั้นตอนนี้ไป นะครับ หลังจากนั้น เราก็พักตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปเตรียม ไฟล์งานต่างๆนะครับ ที่จะต้องใช้ใน Ameri นะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวไปดู สเปคงานนะครับ ขนาด ของภาพที่จะต้องแปะไปบนแผ่นอะคริลิกนะครับ ด้านที่เป็นภาพ นะครับ อาจารย์ได้กำหนดขนาดไว้ดังนี้นะครับ ก็เว้นระยะ ขอบนะครับ ไว้ด้านละ ศูนย์จุดห้า เซนนะครับ ศูนย์จุดห้า เซน นะครับ ส่วนตัวภาพที่ต้องแปะไปบน marker นะครับ ก็จะเหลือประมาณหกคูณเจ็ดนะครับ จะได้หกคูณเจ็ดเซนนะครับ นี่คือเป็น สเปคงานนะครับ ที่อาจารย์ได้กำหนดมาให้นะครับ ครับ ต่อไปก็เป็นการเตรียมไฟล์งานต่างๆนะครับ ที่จะต้องใช้ นะครับในการทำ เอ อาร์ ในครั้งนี้นะครับ เริ่มจาก การเตรียมภาพนะฮะ ที่ต้องแปะไปบนแผ่นอะคริลิกนะครับ ผมได้นำไฟล์ภาพเดิมนะครับ มาแก้ไขขนาดตามที่อาจารย์กำหนดนะครับ ซึ่งขนาดเดิมนั้นมันเป็นขนาด ห้าจุดสาม นะครับ ห้าจุดสาม นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนขนาดนะครับ ก็ไปที่ Image นะครับ เมนู Image แล้วก็ไปที่ Image Size อ่าไม่ใช่ครับ ขอโทษทีไปที่ Canvas Size นะครับ อ่า เสร็จแล้วคลิกตรงนี้นะครับ มันจะได้ขยายขึ้นด้านบนนะครับ เสร็จแล้วปรับขนาดความกว้างเป็น หก ความสูงเป็น เจ็ด หกคูณเจ็ด ตามสเปคที่อาจารย์ต้องการนะครับ เสร็จแล้วคลิกโอเค ได้พื้นที่ขยายขึ้นมา เดี๋ยวผมจะเพิ่ม layer เข้าไปนะครับ layer ดูสีก่อนครับปึ๊บ เสร็จแล้วก็เทสีครับ กระป๋องสีมาเทลงไป นะครับ ต่อไปก็ เดี๋ยวผมจะทำเส้นขอบนะครับ เอาเส้น เส้นไกด์นะครับ เส้นไกด์มาช่วย ทำขอบนิดนึง เพื่อความสวยงาม นะครับ จากนั้นก็ขยายเลือก layer นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ขยายครับ Control T ขยายมันออกไป นะครับ Enter แล้วมามาขยายอันนี้นะครับ กด Control T ปึ๊บ Enter ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวใส่วงเล็บตรงนี้นิดนึง ลืม อืมอยู่ไหนเอ่ย อ้าวลืมเลือก เลือกก่อนนะครับ คลิกขวาเลือกปึ๊บ ใส่วงเล็บ เรียบร้อยนะครับ ลืมไป ขยายรูปนิดนึงนะครับ ขยายรูปเดี๋ยวผมจะขยาย ARSandwich ผมให้ใหญ่หน่อยนะครับ คลิกเลือก layer ARSandwich นี้นะครับ Control T ก็ขยายนะครับ กด Shift ค้างไว้ขยายนิดนึง นะครับ อาจารย์ต้องการให้มันใหญ่ แล้วก็ขยายนะครับ เพิ่มขนาด แล้วเราก็กด Enter นะครับ แล้วเราก็ save นะครับ save as ไปที่ไหนก็ไปเก็บไว้ที่ ใน Ameri ของเราก็ได้ครับ ที่อยู่บน Desktop นะครับ โฟลเดอร์ Ameri Data แล้วก็เก็บไว้ที่ My Marker ก็ได้ครับนะ ตั้งเป็นไฟล์ JPEG นะครับ จริงๆแล้วเก็บไว้ที่ไหนก็ได้ครับ ไฟล์ภาพนี้นะครับ ที่กดโอเคนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เตรียมภาพ ต่อไป การเตรียมไฟล์ marker นะครับ ไฟล์ marker ของใครนะครับที่มีขนาดใหญ่เกิน สองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ให้ปรับขนาดมาเป็น สองร้อยยี่สิบเจ็ดคูณสองร้อยยี่สิบเจ็ด พิกเซลนะครับ เพื่อที่จะไปทำการ generate ผ่านเว็บนะครับ ถ้ามีขนาดใหญ่เกินเนี่ย มันจะโหลดไม่ได้นะครับ วิธีการปรับนะครับ เราก็เรียกไฟล์ ภาพ marker ของเราเข้ามานะครับ ที่เราได้ออกแบบไว้แล้วนะฮะ เสร็จแล้วไปที่ image นะครับ แล้วก็ image size นะครับ แล้วก็ปรับขนาดเป็น สองร้อยยี่สิบเจ็ดคูณสองร้อยยี่สิบเจ็ด พิกเซลนะครับแล้วคลิกโอเค แล้วเราก็เซฟนะครับ ไฟล์ save as เซฟไปไว้ ในโฟลเดอร์ Ameri นะครับ ที่อยู่บนเดสก์ท็อป เสร็จแล้วไปที่ โฟลเดอร์ Data My Marker นะครับ เซฟเป็น JPEG นี่นะครับ เรากดปุ่ม save ไป นะครับ อันนี้ผมเซฟทับนะครับ โอเค นะครับ อันนี้เป็นการเตรียมไฟล์ ขั้นตอนต่อไป นะเราไปเตรียมทำ pattern นะทำ pattern นะไฟล์ pattern ก็ให้เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ผมเลือกใช้ Firefox แล้วกัน ผมคิดว่ามัน มีปัญหาน้อยที่สุดนะครับ แล้วเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะครับ คงจำกันได้นะฮะ เสร็จแล้วก็คลิกที่ ตัวเลือกที่สองนี้นะครับ เปิดตัวนี้ก็กด allow นะครับ รอสักครู่อ่า มาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไป select load marker image นะครับ marker image ที่เราได้ทำไว้ใน ในนะโฟลเดอร์ ที่อยู่บนเดสก์ท็อปนะครับ Ameri ตัวนี้ data my marker ตัวนี้นะครับ ก็กด open นะครับ ลักษณะนี้แสดงว่าโอเคใช้ได้นะครับ มีกรอบสีแดงเรียบร้อย นะครับ เสร็จแล้วก็กด pattern นะครับนะ get pattern นะครับ กด get pattern เสร็จแล้วก็ save นะครับ save นะครับ กดปุ่ม save อ๋อตรงนี้อย่าลืมนะครับ ให้เป็น สิบหกคูณสิบหก ตรงนี้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันจะเป็นอยู่แล้วนะครับ ก็บอกไปอย่างนั้นแหละ กดปุ่ม save นะครับ ตรงนี้หลังจาก get pattern แล้วก็กดปุ่ม save นะกดปุ่ม save ว้าว ก็ไปหา อยู่ในโฟลเดอร์ Ameri บนเดสก์ท็อปไปนี่ ปึ๊บ Data เสร็จแล้วก็ไปที่ โฟลเดอร์ Pattern ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตั้งชื่อ Pattern นะครับผมตั้งไว้แล้วนี่ผมเซฟไว้แล้วนะครับ ตั้งชื่อแล้วก็กดปุ่มเซฟไปได้เลย นะครับ ผมเซฟใหม่ก็ได้ เซฟซ้ำนะครับ ตอนนี้เราได้เตรียม ไฟล์ Pattern กับ ตัว Marker เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกอันนึงนะครับที่เราต้องเตรียมไว้ก็คือไฟล์โมเดล สาม ดี นะครับ เราก็เปิด SketchUp ขึ้นมานะครับ แล้วก็เรียก ไฟล์ที่เราโหลดมาจาก สาม ดี Warehouse นะครับ เรียกเข้ามา เสร็จแล้วเราก็ export นะครับ export ส่งออกไฟล์ไปเป็น สาม ดี Model นะครับเลือก สาม ดี Model นะครับ สังเกตนะครับว่ารูปแบบไฟล์เป็น สาม ดี นะครับ สาม ดี เอส ไฟล์นะครับ นั้นก็ไปเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ Ameri ที่อยู่บนเดสก์ท็อปนะครับ ไปที่ Data ไปที่โฟลเดอร์ My สาม ดี ที่เราได้สร้างไว้ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปเก็บไฟล์ สาม ดี นี่ผมเซฟไว้แล้วนะครับ ขออนุญาตข้ามขั้นตอนนี้ไป ถ้าของใครยังไม่เซฟก็ตั้งชื่อแล้วกดปุ่ม Export นะครับ ไปได้เลยนะฮะ อันนี้ผมข้ามขั้นตอนนี้เพราะว่าผมเซฟไว้แล้วนะครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการเตรียมไฟล์ที่ต้องใช้ในการทำ เอ อาร์ ในโปรแกรม Ameri นะครับ ครับ ต่อไปนะครับก็เป็นขั้นตอนการสร้างงาน เอ อาร์ นะครับ โดยใช้โปรแกรม Ameri นะครับ ก็ให้เราดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ นี่ก็คลิกโอเคไปได้เลยนะครับ ก็เลือกกล้องนะครับ คลิกโอเค นี่ก็คลิกโอเคนะครับ รอสักครู่ อ่ะ ไม่มา อ๋อ ลืมไปนะครับ ถ้าใครเปิดเว็บ ที่ทำ generate ค้างไว้นะครับ ให้ปิดไปด้วยนะครับ ตรงนี้ เพราะมันแย่งสัญญาณกล้องกันนะฮะ ปิดไปนะครับ แล้วก็เปิดใหม่นะครับ คลิกโอเค เลือกกล้องนะครับ เป็นกล้องเว็บแคม ปั๊บ คลิกโอเคนะครับ รอสักครู่ อ่ะ มาแล้วนะครับ ก็จัดระเบียบหน้าจอนิดนึง อันนี้ปิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Windows นะครับ เมนู Windows เราปิดหน้าต่างที่เราไม่ได้ใช้ไปนะครับ เหลือไว้ สาม อันนะครับ Scene Description นะครับ ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้นะครับ Property and Tool แล้วก็ Property Editor นะครับ จัดระเบียบนิดนึงนะครับ เพื่อความสะดวกในการทำงาน ตรงนี้ก็ยุบไว้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะฮะ เราจะเห็นว่ามันมี marker มาให้นะครับนะเป็น marker ของโปรแกรมขึ้นมาให้ สาม อันเราลบทิ้งนะครับ ลบทิ้งได้กดปุ่ม delete นะฮะ ลบทิ้งไปได้เลย ต่อไปเรามานำเข้า marker ของเรานะครับนะให้เราคลิกที่โฟลเดอร์ standard marker ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่ tagging นะครับ ที่ property tool นะครับ คลิกที่ tagging แล้วก็ marker แล้วก็ไปที่อ่านี่ครับ pickable marker component นะครับนะคลิกที่ตรงนี้นะครับ pickable marker component เสร็จแล้วก็คลิก insert นะครับปึ๊บได้แล้วนะครับมาแล้ว มันจะไม่อยู่ในโฟลเดอร์นี้ครับ เราก็ลากมันลงมานะครับมาใส่ให้มันอยู่ภายใต้โฟลเดอร์ standard marker นะครับตอนนี้มันยังไม่รู้จักกันนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้นำไฟล์ pattern เข้ามานะครับสำหรับภาพ marker ที่ผมแปะในแผ่นอะคริลิกอันนี้นะครับ ก็เป็นไฟล์เก่านะครับ ภาพเก่าที่เราแปะส่งกันครั้งที่แล้วนะครับ ขนาดเท่ากับครั้งที่แล้วนะฮะผมไม่ได้แกะออกใช้ได้นะครับไปนะครับ เราทำให้มันรู้จักกันก่อนนะฮะ คลิกที่ marker ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น ยี่สิบเอ็ด แซนด์วิชแล้วกัน ต่อไปนะครับ เราก็ทำให้มันรู้จักกันนะครับ คลิกที่ marker ตรงนี้นะครับ ที่เรา insert เพิ่มเข้ามาเสร็จแล้วไปดูที่หน้าต่าง property editor นะครับ คลิกที่ดับเบิลคลิกที่ marker file นะครับดับเบิลคลิก นะฮะเสร็จแล้วเราก็ไป ดูในไฟล์ Ameri นะครับที่เราวางไว้บนเดสก์ท็อปนะฮะ ไฟล์ Ameri ที่เราวางไว้บนเดสก์ท็อปนะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ Data นะฮะเข้าไปที่โฟลเดอร์ Data เสร็จแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ Pattern นะครับ นะ เราก็จะ เห็น Pattern นะครับที่เราเตรียมไว้ นะเป็น Pattern ที่เรา gen มาจากเว็บนะครับ แล้วก็คลิกเลือก Pattern เสร็จแล้วก็คลิก Open นะครับอตอนนี้มันรู้จักกันแล้วนะครับ ตอนนี้มันรู้จักกันแล้ว โอเค นะครับ ต่อไปนะครับก็ เป็นขั้นตอนของการ ใส่ภาพ สาม ดี นะครับเอาภาพ สาม ดี เข้ามานะครับ ก็ให้เราไปที่ตอนอื่นคลิกที่ marker ของเราก่อนนะครับ คลิกที่ marker ของเราเสร็จแล้วก็ไปที่ หน้าต่าง Property Tool นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ Graphic นะครับ สาม ดี Geometry Loader นะครับ เสร็จแล้วก็ Pickable Geometry Component นะครับ เสร็จแล้วก็คลิก Insert นะครับ เราก็จะได้ มาแล้วนะครับ Pickable Marker อ่า Pickable Geometry Component นะครับ อ่าตอนนี้ ภาพมันมาแล้วนะครับ อันนี้มันเป็นไฟล์ สาม ดี ของโปรแกรมนะครับ เป็น default ของโปรแกรม ต่อไปเราจะมาเปลี่ยนเป็นภาพ สาม ดี ของเรานะครับ เราก็คลิกที่ Pickable Geometry Component ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาดูที่ Property Editor นะครับ ในหน้าต่าง Property Editor เสร็จแล้วดูที่ Geometry สาม ดี Node File นะครับ ดับเบิลคลิกเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ไปดูที่ โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ใน Ameri นะครับ นั่นคือโฟลเดอร์ my สาม ดี นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เลือกไฟล์ สาม ดี นะครับ คลิก Open อ่า มาแล้ว แซนด์วิชของผม นะครับแซนด์วิช ไอ้กรอบขาวๆนี่ไม่ต้องตกใจนะครับ เราคลิกพื้นที่ว่างๆมันก็จะหายไปนะครับ ส่วนถ้าไม่ต้องการนะครับไอตัวแกน x y z ตรงนี้นะฮะ เราก็สามารถเอาออกได้นะครับ ซึ่งเราต้องเอาออกนะฮะ อาจารย์เขาไม่เอา นะครับ เราก็ คลิกเลือกตรงนี้ก่อนนะฮะ คลิกเลือก นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ ตรงนี้นะครับ ผมขี้เกียจอ่านแล้ว คลิกตรงนี้เสร็จแล้วก็เปลี่ยน เป็นศูนย์นะครับ Enter อ่า มันหายไปแล้วนะครับ มันหายไปแล้วนะฮะ โอเค นะครับ ส่วนถ้าของใครมันไม่ตรงกึ่งกลางนะครับ ในแผ่น marker นะครับ เราก็คลิก นะฮะ ที่ตัวชิ้นงานตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ไปที่ เมนูตรงนี้นะครับ ปุ่มคำสั่งนี้ แล้วก็สามารถปรับได้นะครับ ปรับ translate ปรับสเกลอะไรตรงนี้นะครับ ปรับได้ ให้มันเล็กมันใหญ่ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนนี้ ครับ จากนั้นเราก็ ทำการบันทึกงานนะครับ เซฟงานเก็บไว้นะครับ ก็ไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็ Save As นะครับ โปรแกรมมันจะเก็บไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ เอ็ก เอ็ม แอล นะครับนะมันจะไปในโฟลเดอร์ เอ็ก เอ็ม แอล ในโฟลเดอร์ Ameri ของเรานั่นแหละครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ ตั้งชื่อ ไฟล์งานของเรานะครับ มันจะเป็น ดอท เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ไปนี่ผมตั้งไว้แล้วนะครับ ผมเซฟไว้แล้ว นะฮะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มเซฟไปนะครับ อันนี้ผมเซฟไปแล้ว ผมขออนุญาต ปิดไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับ ต่อไปนะครับก็เป็นการเตรียมไฟล์งานส่งอาจารย์นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าอาจารย์เขาให้ส่งไฟล์อะไรแบบไหนนะครับ แต่ผมคิดว่าผมจะยกโฟลเดอร์ส่งเลย ซึ่งมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ นะครับ ก็คือโฟลเดอร์นี้นะครับ โฟลเดอร์ Ameri ของเราเนี่ยนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ เราเข้าไปดูในโฟลเดอร์ Ameri ของเราก่อนนะฮะ เราไป ลบโฟลเดอร์ที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ลบทิ้งไป เพื่อที่จะให้ขนาดไฟล์มันน้อยลงนะครับ ลบไปนะครับ อันนี้ใช้ Data ใช้ตัวนี้ใช้ Doc เราไม่ใช้นะครับ Doc ไม่เอา ตัวนี้ไม่เอา นี่ไม่เอา นี่ไม่เอานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมลบทิ้งไปสี่โฟลเดอร์นะครับ delete เลยนะครับ โอ้สามสิบกว่าเมกนะฮะ มันจะได้เป็นการลดขนาดไฟล์นะครับ ปึ๊บ อ่าก็จะเหลืออยู่สี่โฟลเดอร์นะครับ เหลืออยู่สี่โฟลเดอร์ นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับโฟลเดอร์ data เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ ไฟล์งานที่เราเก็บไว้นะฮะนี่นะฮะ ลอง test ดูก็ได้ครับ ลองเปิดดูนะฮะ ลองเปิดดูเรียก Ameri ขึ้นมานะครับ เรียกกล้อง โอเค ไม่เอา ปิดไป นะครับ ลองเรียกไฟล์ขึ้นมาดูนะครับ Open นะครับ ไฟล์ Open เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์ เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ ไฟล์งานที่เราเซฟไว้นะครับ กด Open อ่ามาแล้วนะครับ ใช้ได้ ครับ ปิดไป จากนั้นก็ zip ไฟล์ส่งนะครับ คลิกขวา อืม โอเค ก็ zip ไฟล์ เรียบร้อย อ้าวยัง เรียบร้อยนะครับ ได้มาแล้ว